ังมันเบรกระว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 ังมันเบรกเฮ้ยจอดได้เดีอ่ะควายเฮ้ยจอดได้่ไดควายอย่างเลยพี่โดนเลยพี่โดนเลยเฮ้ยไปเจ้าไปเจ้ากันสิเจ้าเก็บวันก่อน ี่เอ้ยจอดเถอะจอดเถอะจอดเถอะไอ้ฮ่าเอ้ยจอดเถอะจอดเถอะค่อยค่อยคุยกันพี่จอดเถอะค่อยค่อยคุยกันพี่ค่อยค่อยคุยกัน โอ้ยนะสุดยอดลาาลยปล่อยมันปล่อยมันอยากวิ่ปล่อยมันโอ้โหยนะสุดยอดจริงผมผมยอมรับนะ้าเลยสุดยอดยอาาเยียเว้ย